พี่ๆครับ ผู้ทรงศีลมาแล้วพี่ผม เคยถ่ายพี่ FC ดูต่อนะครับผมนะท่านสวัสดีครับท่าน ขอเชิญท่านขึ้นมาก่อนพี่
ตามพวกนี้มาอีกอะ เหลือจริงๆ
พี่ได้ยินเสียงไหม ท่านได้ยินเสียงไหมครับท่าน
ข้าได้ยิน
เสียงเหมือนหญิงสาวร้องไห้พี่ สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม ผมก็กำลังเดินขึ้นไปที่บ้านต้นไม้หรือว่าเป็นบ้านที่ผมสร้างให้น้องชายกับภรรยาจากเมืองลับแล ก็รู้ว่าพี่ก็รู้จักกันดีทุกคน ได้เหมือนนัดกับ ผู้ทรงศีลไว้ทุกคน ผู้ทรงศีลจากเมืองลับแลพี่ถ้าใครดูคลิปพี่แฝดก็จะเห็นว่าผู้ทรงศีลคือใครนะทุกคนครับ วันนี้ผมอยากให้ท่านมาหาผมที่นี่ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะมาวันนี้ ท่านจะมาวันนี้ผมอยากให้ท่านช่วยในการ สื่อสารกับดวงวิญญาณที่ ชอบมาวนเวียนแถวนี้พี่หรือว่าตามผมกับเล็กมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ทุกคน ถึงแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาตามผมกับเล็กมาหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรให้ช่วยซึ่งผมกับเล็กยังไม่ทราบ ว่าสรุปแล้วดวงวิญญาณที่ตามผมสองคนมาคือใครแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ ทุกคน ผมก็เลยอยากให้ผู้ทรงศีลมาที่นี่หน่อยครับผม ท่านบอกว่าได้แต่ท่านจะมาช่วยจะมาดูว่าที่พวกผมพูดกันน่ะคือใคร หญิงสาวคนนั้นคือใครที่บางทีมาร้องไห้ มายืนมองแล้วไอ้แสงไฟที่มันโผล่มาพี่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แสงไฟสีแดงที่มันคล้ายกระสือมากๆเลยพี่แต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่กระสือ 100% อาจจะเป็นอย่างอื่น แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ทุกคนครับ ฝากพี่ FC ที่ดูคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ที นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะนั่งรอผู้ทรงศีลที่ บ้านต้นไม้นี้ก่อนท่านยังมาไม่ถึง ท่านอาจกำลังมานะทุกคนนะส่วนผมก็นั่งรอที่นี่ก่อนท่านบอกให้นั่งรอที่นี่ก่อนเลยแต่ท่านมา ไว้เจอกันที่นี่เลยท่านบอกเนี้ยไม่ต้องไปตามท่านที่นู่น โอเคครับผมไปนั่งรอกันทุกคน let's go โอเคพี่ครับเดี๋ยวผมไปนั่งรอข้างบนดีกว่านะ ให้พี่ดูบรรยากาศตอนผมขึ้นไปอากาศดีมากพี่อากาศเย็นช่วงนี้นะถือว่าโอเคเลยอะ โอ้โหพี่ อากาศดีนะทุกคนนะบอกเลย นี่เป็น ของที่ผมซื้อมาให้ท่านผู้ทรงศีลนะเป็นน้ำขนมนมนะทุกคน ให้ท่านดื่มให้ท่านกินนะทุกคน ขอปูเสื่อรอท่านก่อนเลยไม่รู้ท่านจะมาถึงตอนไหนแต่ว่า ขอเตรียมของให้พร้อมก่อน โอ้ยพี่ ได้รับแสงแดดคืออุ่นมากเลยพี่ เมื่อเช้าตื่นมาพี่ ประมาณ 16-17 องศาได้นะอากาศเย็นมาก บ้านที่พี่อยู่ที่ไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนอุณหภูมิแค่ไหนแค่ไหนคอมเมนต์บอกกันได้ครับผม อยากบอกว่าสวนผึ้งเราก็ ไม่น้อยหน้าไหนนะทุกคนนะ ไม่น้อยหน้าเลยพี่15 องศาก็เคย กลางคืนน่าจะ13-14 องศาได้พี่กลางคืนจะหนาวเลยนะ นี่จะรอผู้ทรงศีลที่นี่ทุกคนนะก็ จะมาดูกันว่า มันคืออะไรกันแน่ทุกคนเสียงที่เราได้ยินเสียง ทั้งร้องไห้ ทั้งเสียงของ เสียงปริศนาที่ลอยเข้ามาทำให้เราแบบ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปกติพี่ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ย้ายกล้องมาอยู่บริเวณด้านบนของที่พักนะทุกคน ทนแดดอย่างเงี้ยอากาศมันดีมากพี่เพราะว่า เมื่อสักครู่ แดดยังไม่ค่อยมีนะตอนนี้แดดเริ่มมาคือแบบเริ่มอบอุ่นมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้เราแบบผ่อนคลายร่างกายมันเริ่มแบบว่า เหมือนว่าได้รับแสงไงพี่ เมื่อเช้าขึ้นมาแรกๆคือเย็นมากพี่ที่นี่ ก็ผมไม่รู้ว่าผู้ทรงศีลจะมาตอนไหนยังไงนะแต่ จะรอจนกว่าท่านจะมาพี่ เพราะว่าผม เป็นคนตั้งใจขอให้ท่านมาที่นี่ ขอให้ท่านมาช่วย สื่อสารช่วยหาวิธีแก้ เพราะผมไม่อยากให้มีดวงวิญญาณหรือว่าใครตามเรามาพี่ แล้วก็เรื่องของแสงสีแดงผมก็ยังไม่รู้เป็นแสงอะไรนะ ผมไม่สามารถ confirm หรือว่าตัดสินใจได้ 100% ว่ามันเป็น กระสือ หรืออาจจะเป็นผีโพง เราจะนั่งรอลุง ผู้ถือศีลผมยังไม่ทราบชื่อท่านนะทุกคนนะแต่ผมก็ไม่อยากจะเสียมารยาทในการถาม รู้แค่ว่าท่านเป็นผู้ทรงศีลจากเมืองลับแลคนสุดท้ายก็พอละ จริงๆไม่ต้องทราบชื่อท่านก็ได้พี่ ที่นี่เงียบสงบมากทุกคน เงียบจริงๆอะ ได้ยินแค่เสียงหมาป่า ถ้าผมได้รู้ว่าหญิงสาวคนนั้นที่มาร้องไห้ ที่เราได้ยินอะ เป็นใครผมจะรู้สึกว่า มันจะดีขึ้นเยอะถ้าเรารู้ เราจะได้ถามเขาเราให้รู้ว่าเขาต้องการอะไร เราจะได้แก้ไข แล้วก็ช่วยเหลือเขาได้ ถ้าเขาเดือดร้อนจริงๆนะทุกคนนะถ้าเขาแบบไม่มีที่พึ่งพาจริงๆ อาจจะเป็นวิญญาณที่ ยังไม่ไปผุดไปเกิดหรือจะเป็น พวกผี ที่อยู่ตามป่าหรือเปล่า โอเคทุกคนนั่งรอผู้ทรงศีลกันไปเรื่อยๆทุกคนนะถ้าผู้ท่านออกมาผมจะถ่าย PFC ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไป พี่ๆครับ ผู้ทรงศีลมาแล้วพี่ผม เคยถ่ายพี่ FC ดูต่อครับผมนะท่านสวัสดีครับท่าน ขอเชิญท่านขึ้นมาก่อนพี่ ท่านเชิญครับท่าน ทวนท่านมาถูกนะเพราะว่าท่านแบบเหมือนแบบสามารถที่จะ รู้เส้นทางแล้วก็สื่อสาร หาตัวผมได้พี่ท่านรู้ว่าผมอยู่นี่ท่านก็เลยมาที่นี่ทุกคนท่านเชิญครับท่าน
ดีจริงๆ
ท่านก็ขึ้นครับท่าน ท่านเดินทางมาไกลไหมครับท่าน
ไกลของเรา
เชิญนั่งก่อนครับท่าน ผมขอถวายพวกเครื่องดื่มให้ท่านก่อนนะทุกคน ท่านได้ทานอะไรมาหรือยังครับท่าน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องทุกคนนะจะ ให้ท่านได้นั่งดื่มของอะไรก่อนพักผ่อนก่อนทุกคนนะค่อยว่ากัน ตอนนี้ผม ให้ท่าน สื่อสารกับดวงวิญญาณที่นี่ครับท่านว่าที่ผมได้ยินเสียงร้องไห้แล้วก็ เสียงปริศนาต่างๆที่ผมไม่รู้ว่าคือใครอ่ะเขาต้องการอะไรกันแน่ครับท่าน
ได้ เราจะลองสื่อสารดู ว่าสัมผัสได้หรือเปล่า
ขอบคุณมากครับท่าน
ตามไปพวกนี้มาทำไม นะ อยากให้ช่วยอะไร ได้ ข้าจะช่วยเจ้า เราตามพวกนี้มาอีกแหละ ได้แล้ว
ครับท่าน
บอกว่าอยากให้พวกเจ้าช่วย
คน ท่านบอกว่าท่านสื่อสารกับวิญญาณสาวคนนั้น ที่เราเคยเจอเคยได้ยินเสียงเขา
อยากให้ พวกเจ้าช่วยจากไอ้หมอผีชั่วนั้น ให้หลุดพ้นจากหมอผี
ครับท่าน
ที่มันยังไปเกิดไม่ได้ก็เพราะว่ามันถูกกักขังไว้อยู่
เป็นหญิงที่อยู่ในหม้อเหรอครับท่าน
ใช่มันบอกพวกเจ้าเคยเจอมันใช่ไหม
ใช่ครับท่าน พี่
มันก็เลยอยากให้พวกเจ้าช่วยมัน
ครับครับครับ แล้วตอนนี้นางรับรู้แล้วใช่ไหมครับว่า เราก็ตั้งใจพยายามจะช่วยนางแต่ว่ายังหาหมอผีไม่เจอครับท่าน
มันบอกข้าว่าถ้าพวกเจ้าช่วยมันเสร็จ มันก็จะได้ไปผุดไปเกิดจะได้ไม่ต้องตามพวกเจ้ามาแบบนี้
ครับท่าน พี่ครับ เป็นหญิงสาวที่อยู่ในหม้อพี่ วิญญาณหญิงสาวที่อยู่ในหม้อสีแดง
ข้าก็เลยบอกกับมันว่า มันขึ้นอยู่กับพวกเจ้าว่าจะช่วยมันได้หรือเปล่า
ขอบคุณมากครับท่าน ผมพยายามหาวิธีช่วยอยู่ครับท่านแต่ว่าผมหาตัวหมอผีไม่เจอครับท่าน ทุกคนครับ ผมต้องรีบตามหาหมอผีพี่เพราะว่าหญิงสาวก็เดือดร้อนนะ วิญญาณหญิงสาว หญิงสาวถ้าท่านรับรู้ผมพยายามช่วยท่านอยู่นะครับ ผมพยายามช่วยอยู่ครับท่านหญิงสาว ท่านพอจะรับรู้ไหมครับท่าน
ข้าบอกกับมันไปเรียบร้อยหมดแล้ว ข้าจะหาทางช่วยมัน แต่ต้องใช้เวลา
ครับท่าน
พวกเจ้าต้องรีบทำโดยเร็ว
ครับท่านท่านดื่มน้ำก่อนครับท่าน ทุกคนครับ ท่านบอกว่าต้องรีบทำเร็วๆพี่ ซึ่งผมก็พยายามอยู่ทุกคนแต่ว่าผมหาตัวหญิงสาวไม่ไอ้หมอผีไม่ได้พี่
ไอ้หมอผี มันบอกกับพี่สาวตอนนั้นว่า ไม่นานนี้ จะมีการ ทวงหม้อ
ก็คือตอนนี้หญิงสาวก็ยังโดนจับในหม้ออยู่ครับท่านใช่ไหมครับ
ใช่ จะถูกทวงน้ำ มันก็เลยอยากจะ มาขอให้พวกเจ้าช่วยมัน
พี่ครับหญิงสาวบอกว่าหมอผีกำลังจะทำพิธีเอาหม้อถ่วงน้ำครับ
ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ
พี่ได้ยินเสียงไหม ท่านได้ยินเสียงไหมครับท่าน
ข้าได้ยิน
เสียงเหมือนหญิงสาวร้องไห้พี่ ท่านได้ยินเสียงทุกคนได้ยินเสียงไหมทุกคน พี่ได้ยินเสียงไหมพี่ พี่ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงเหมือนหญิงสาวร้องไห้พี่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเสียงเขาร้องไห้เพราะว่าความทรมานตอนนี้หรือเปล่า ผมงงอยู่ว่า ทำไมเขาถึงไม่ออกมาจากหม้อสักที หรือเป็นเพราะอาคมของหมอผีที่มัน เล่นงานเขาไว้อยู่ ผมมั่นใจว่าไอ้หมอผี ตั้งใจปิดบังความลับ จากหญิงสาวคนนี้ เพราะว่าต้องมีสักอย่าง ที่ มันทำไว้ ผมมั่นใจทุกคนนะ มันอาจจะมีความลับที่ไม่อยากให้เรารู้รับรู้หรือเปล่ามันถึง จับหญิงสาวไว้ในหม้อพี่ เอ้า ท่านไปเหรอ เอ้า พี่ ผู้ทรงศีลไปแล้วเหรอ พี่ท่านไปแล้วพี่ ไม่รู้ว่าท่านกลับไปแล้วตอนไหน หรือท่านกำลังพรางตัวอยู่หรือเปล่าผมอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่า พี่ครับ ท่านบอกต้องเร่งตามหาหมอผีให้ได้พี่ไม่งั้นเราจะแย่หญิงสาวก็จะแย่เหมือนกันเพราะว่าหญิงสาวก็จะ ตามเราไม่หยุด แต่ผมลืมถามว่าไฟปริศนาสีแดงที่เราเจอแสงไฟปริศนาสีแดงที่มันโผล่มาเป็นช่วงๆ ช่วงนี้มันโผล่ช่วงนี้พี่กลางคืนนะเป็นแสงอะไร ซึ่งผมก็ลืมถามท่านผมมัวแต่ ยังกังวลเรื่องเสียงร้องไห้ปริศนาหญิงสาวที่ตามมาอยู่ เป็นหญิงสาวในหม้อท่านบอกไงพี่แล้วนางร้องไห้เสียงแบบ เหมือนหดหู่มากพี่นางร้องไห้พี่น่าสงสารมาก โอ้ยทุกคนผมต้อง กลับเลยก็ต้องเร่งตามหาหมอผีเจอพี่ โอเค พี่ครับ ตอนนี้ผมก็ไม่เจอท่านผู้ทรงศีลแล้วนะท่านอาจจะกลับแล้วเพราะว่า ผม ขอแค่ท่านมาสื่อสารอย่างเดียวแล้วท่านก็คงต้องไปทำ เรื่องส่วนตัวท่านอีกอาจจะกลับไปทำสมาธิหรือจะไปที่อื่นต่อเงี้ยลองเร่งตามหาไอ้หมอผีให้เจอแล้วก็จัดการมัน ก็ช่วยหญิงสาวออกจากหม้อให้ได้พี่ตอนเนี้ย ท่านก็ไม่สามารถช่วยเรื่องนี้ได้พี่เพราะว่าท่าน ไม่ได้มาเพื่อเรื่องนี้ทุกคนนะ ท่านแค่สื่อสารผ่านผม ผมว่าท่านก็คงจะเป็นห่วงหญิงสาวถึงบอกว่าให้เราช่วยจัดการในหมอผีทีทุกคน หรือตอนนี้ท่านอาจจะรีบไปตามหาหมอผีหรือเปล่า หมอผีไอ้ที่มันจับหญิงสาวในหม้อ ไม่รู้ว่าต้องทำไงต่อพี่เพราะผมก็ ไม่ได้เก่งวิชาเหมือน ลุงเลี้ยงผีหรือว่าผู้ทรงศีลนะ เพราะเราต้องหาที่กบดานมาให้ได้ก่อนถ้าเราไปแบบตอนนี้โดยที่ไม่มีเป้าหมายไม่มี ยังไงอะ ไม่มีจุดที่แน่นอนเนี่ยเราไปก็เสียเที่ยวเปล่า เราต้องรู้จุดที่มันอยู่ก่อนนะพี่ ถ้าเราไปตอนที่เราแบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยผมเสียแรงเปล่าแน่พี่แล้วก็จะเสียเวลาเปล่าด้วย พี่ FC ช่วยคอมเมนต์บอกทีว่าเราควรทำไงควรจะช่วยเหลือหญิงสาวคนนั้น ไหมหรือว่าควรจะปล่อยเป็นตามเรื่องของแบบ เวรกรรมของนางหรือเปล่าที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ทุกคน ผู้ทรงศีลก็บอกแค่ว่า นางต้องการความช่วยเหลือ แต่ทำไมต้องเป็นเราที่ต้องช่วยเหลือทุกคนนะเราไม่รู้เป็นผูกพันอะไรกับเขาตั้งแต่ชาติก่อนหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปปรึกษากับเล็กดูก่อนเล็กว่าเล็กจะโอเคหรือเปล่า เราช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้ไหมเพราะว่าเราเหนื่อยในการเดินป่าจริงๆนะ ไม่รู้ว่าหมอผีมันอยู่ป่าลึกแค่ไหนพี่ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ทำบุญให้หญิงสาวคนนั้นทีนะอาจจะมีส่วนบุญอาจจะช่วยเขาได้ทุกคนให้เขาหลุดพ้นจาก บ่วงกรรมที่เขา ได้รับอยู่ตอนนี้ ไปพี่ผมขอกลับบ้านก่อนทุกคน